เหรียญก็คือแปลความหมายว่าเสียหายเช่นเดียวกัน แต่เราก็จะต้องดูอีก9ใบ เราก็จะต้องดูอีก9ใบ เพราะอีก9ใบเนี่ยเป็นแนวร่วมมามีส่วนที่คำว่ารอบนี้นะในพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยนะ เราสามารถที่จะนะครับเอาในเรื่องที่ แผ่นดินไหวเลย โอ้บ้านสั่นเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แผ่นดินไหวเลย ตกใจเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย โอ้แผ่นดินไหวจริงด้วยนาฬิกา แกว่งเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมู่บ้านอาจารย์บ้านตึกยังไหวขนาดนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวอาจารย์ดูกับแฟนกับลูกก่อนแป๊บนึง
ยังมันยังหมุนอยู่เลยออกเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวอาจารย์ขอจบก่อนแผ่นดินไหวเนี่ยคนออกมานอกบ้านหมดแล้ว หูออกมาก็เต็มเลยโอ้โหตกใจเลยเนี่ย โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้คงเป็นข่าวแล้วจ้ะ โอ้ย ออกก่อน โอ้โหกำลังสอนอยู่เนี่ยแผ่นดินไหวแบบโอ้โห คนออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โหนี่คนออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห
ว่าแล้วเคยไปไหนรองเท้าอ่ะลูก
โอ้แผ่นดินไหว ตกใจนะปิดแอร์แล้ว โอ้โหนี่คนออกมาข้างนอกหมดแล้ว
ฉันนึกว่าฉันเวียนหัว
ฉันก็เป็นเนี่ยคนออกมาข้างนอกเต็มเลย